สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกันในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเครื่องหมายวรรคตอน เครื่องหมายวรรคตอน คือเครื่องหมายที่ใช้เขียนประกอบข้อความต่างๆ เพื่อให้สามารถอ่านและเขียนข้อความนั้นได้ถูกต้องชัดเจนยิ่งขึ้น เครื่องหมายวรรคตอนในภาษาไทยที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันมีดังนี้ เรามาดูเครื่องหมายวรรคตอนกันดีกว่า ว่าเป็นอย่างไรและมีอะไรบ้าง เครื่องหมายแรก มหัพภาค ใช้เขียนหลังอักษรย่อหรือคำย่อ เขียนไว้หลังบทประพันธ์ และเขียนไว้หลังตัวเลข หรือตัวอักษรกำกับข้อย่อย หนึ่ง วางไว้หลังอักษรย่อ เช่น รอรอจุด คำเต็มคือ โรงเรียน อ่านว่า โรงเรียน ตจุดคจุด คำเต็มคือ ตุลาคม อ่านว่า ตุลาคม สอง วางไว้หลังตัวเลข หรือตัวอักษรเพื่อบอกลำดับ เช่น กจุด ขจุด คจุด งจุด ซึ่งนักเรียนจะสังเกตเห็นได้จากเวลาที่นักเรียนทำข้อสอบใช่ไหมคะ สาม ใช้คั่นชั่วโมงกับนาทีเพื่อบอกเวลา เช่น เก้าจุดสองศูนย์ น จุด เวลาอ่าน อ่านว่า เก้านาฬิกายี่สิบนาที สี่ ใช้เป็นจุดทศนิยมหน่วยเงินตรา เช่น สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า บาท เวลาอ่าน อ่านว่า สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ ห้า ใช้วางไว้หลังประโยค เพื่อแสดงว่าจบประโยค เช่น คุณพ่อทำงานเสร็จแล้ว พรุ่งนี้พบกันที่สถานีรถไฟ ต่อไปเป็นเครื่องหมายจุลภาค หรือที่นักเรียนชอบเรียกว่าเครื่องหมายลูกน้ำ หลักการใช้เครื่องหมายจุลภาค ใช้คั่นจำนวนเลข โดยการนับจากหลักหน่วยไปทีละสามหลัก หนึ่งพัน อ่านว่า หนึ่งพัน หนึ่งล้าน อ่านว่า หนึ่งล้าน เครื่องหมายจุลภาคนักเรียนจะเห็นบ่อยๆ และนักเรียนจะเขียนบ่อยๆ ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ใช้ในการเขียนบรรณานุกรม ใช้ในหนังสือประเภทพจนานุกรม เพื่อคั่นความหมาย หรือบทนิยามของคำที่มีความหมายหลายอย่าง แต่มีความหมายคล้ายๆกัน เช่น เวลาเราหาความหมายในพจนานุกรม ถ้ามีมากกว่าหนึ่งความหมาย เขาจะใช้เครื่องหมายจุลภาคเพื่อคั่นเอาไว้ เช่น กล่น กล่นหมายถึง เกลื่อนกลาด เรี่ยรายอยู่ จันโจทหมายถึง โจทก์ พูดถึง พูดกันเซ็งแซ่ แต่ในบทกลอนเราอาจจะเห็นว่าใช้จันโจท ตัวรอหันก็มีนะคะ ต่อไปเป็นเครื่องหมายยัตติพัง อ่านว่ายัตติพังนะคะ หลักการใช้เครื่องหมายยัตติพัง ใช้เขียนไว้ระหว่างคำที่เขียนแยกพยางค์กัน หรือเขียนไว้เพื่อใช้แยกการบอกออกเสียงอ่านของคำหนึ่งหนึ่ง ใช้แยกพยางค์เพื่อบอกคำอ่าน เช่น วานอน อ่านว่า วา นอน เพลา อ่านว่า เพ ลา ใช้เมื่อไม่สามารถเขียนข้อความจบลงในบรรทัดเดียวกัน เช่น มหาวิทยาลัยที่ตั้งขึ้นเป็นแห่งแรกของประเทศไทยคือ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เวลานักเรียนเขียนบรรยายข้อความในสมุด แล้วบางทีจบบรรทัด แต่นักเรียนรู้สึกว่ายังเขียนคำไม่จบ ก็ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายยัตติพังไว้ แล้วค่อยขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ ใช้กับตัวเลขจะแทนคำว่าถึง เช่น โรงเรียนกำหนดวันหยุดสงกรานต์ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ เมษายนนี้ หมายความว่าโรงเรียนมีกำหนดหยุดวันสงกรานต์ในวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เมษายน ต่อไปเป็นเครื่องหมายณขลิขิต อ่านว่าณขลิขิตนะคะ หรือที่นักเรียนชอบเรียกกันว่าเครื่องหมายวงเล็บ ใช้เขียนคล่อมข้อความเพื่ออธิบายขยายความ เพิ่มเติมคำ หรือข้อความที่อยู่ข้างหน้า หลักการใช้เครื่องหมายณขลิขิต ใช้กำกับข้อความที่อธิบายไว้เป็นพิเศษเพื่อให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เช่น วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วงเล็บเปิด วัดพระแก้ว วงเล็บปิด ซึ่งเป็นความหมายเดียวกันนะคะ ทั้งที่อยู่นอกวงเล็บและอยู่ในวงเล็บ ต่อไปเป็นเครื่องหมายปรัชนีนะคะ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ใช้เขียนไว้หลังคำ หรือข้อความที่เป็นประโยคคำถาม เช่น เมื่อคืนคุณไปที่ไหนมา เธอเห็นปากกาของฉันไหม ปัจจุบันไม่นิยมใช้ในภาษาไทยนะคะ แต่ยังมีใช้อยู่ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เครื่องหมายต่อไป อัญประกาศ อ่านว่า อัญประกาศ หลักการใช้เครื่องหมายอัญประกาศ ใช้เพื่อแสดงให้รู้ว่าคำนั้นหรือข้อความนั้นเป็นคำพูดหรือความรู้สึกนึกคิด เช่น ครูพูดกับนักเรียนว่า ขอให้ทุกคนตั้งใจจริง แล้วจะประสบความสำเร็จ ใช้เพื่อแสดงคำว่าหรือข้อความนั้นคัดมาจากที่อื่น เช่น สุนทรภู่เขียนเตือนใจเรื่องความมีมิตรไมตรีต่อกันไว้ในเรื่องพระอภัยมณีตอนหนึ่งว่า ปรารถนาสารพัดในปฐพี เอาไมตรีแลกได้ดั่งใจจง ใช้เพื่อเน้นคำหรือข้อความนั้นให้เด่นชัดขึ้น เช่น คำว่า ตะโก พจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้ให้ความหมายไว้ว่า ชื่อขนมชนิดหนึ่งทำด้วยแป้งข้าวเจ้า กวนเข้ากับน้ำตาล ใส่แห้ว หรือข้าวโพดก็ได้ หยอดหน้าด้วยกะทิกวนกับแป้ง เครื่องหมายอัศเจรีย์ หลักการใช้เครื่องหมายอัศเจรีย์ ใช้เพื่อแสดงว่าคำนั้นเป็นคำอุทาน หรือคำเลียนเสียงธรรมชาติ ใช้เขียนหลังคำอุทานบอกอาการ เช่น โอ้แม่เจ้า ว้าย ตายแล้ว โอ๊ย ใช้เขียนหลังคำเลียนเสียงธรรมชาติ เช่น ปั้ง โครม เปรี้ยง เครื่องหมายไปยาน้อย หลักการใช้เครื่องหมายไปยาน้อย ใช้ละคำ โดยละคำส่วนท้ายไว้ เหลือแต่ส่วนหน้าของคำ เช่น กรุงเทพ คำเต็มคือ กรุงเทพมหานคร โปรดเกล้า คำเต็มคือ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เครื่องหมายไปยานใหญ่ หลักการใช้เครื่องหมายไปยานใหญ่ ใช้ละข้อความเพื่อแสดงว่ายังมีอีกมาก ใช้สำหรับละข้อความข้างท้ายที่อยู่ในประเภทเดียวกัน ซึ่งยังมีอีกมาก แต่ไม่ได้นำมาแสดงไว้ เช่น สิ่งของที่ซื้อขายกันในตลาดมีเนื้อสัตว์ ผัก น้ำตาล น้ำปลา และอื่นๆ การอ่านเครื่องหมายไปยานใหญ่ที่อยู่ข้างท้ายข้อความให้อ่านว่า ละ หรือ และอื่นๆ เสมอภาค หรือเครื่องหมายเท่ากับ หลักการใช้เครื่องหมายเสมอภาค ใช้เพื่อแสดงคำหรือข้อความให้รู้ว่าทั้งสองข้างนั้นเสมอกันหรือเท่ากัน ใช้วางไว้ระหว่างคำหรือข้อความเพื่อแสดงว่าคำหรือข้อความทั้งสองข้างนั้นเสมอกัน เช่น รอจุดตอจุดอจุด เท่ากับร้อยตำรวจเอก พอจุดรอจุดบจุด เท่ากับ พระราชบัญญัติ ใช้ในวิชาคณิตศาสตร์ เพื่อแสดงว่าจำนวนทั้งสองข้างของเครื่องหมายนี้มีค่าเท่ากัน เช่น สิบห้า ลบ สิบ เท่ากับ ห้า หนึ่งร้อย ลบ ห้าสิบหก เท่ากับ สี่สิบสี่ เครื่องหมายสัญญาประกาศ ใช้ขีดไว้ใต้คำหรือข้อความที่สำคัญ เพื่อเน้นให้ผู้อ่านสังเกตเห็นเป็นพิเศษ เช่น ห้ามส่งเสียงดัง เน้นคำว่าห้าม เพื่อบ่งบอกให้รู้ว่าเป็นคำสั่ง ฉันไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าปัจจัยสี่ เน้นคำว่าปัจจัยสี่ เพื่อให้เห็นว่าสิ่งที่ต้องการคืออะไร ต่อไปเครื่องหมายสุดท้ายนะคะ ไม้ยมก เราเรียนมาแล้วใช่ไหมคะนักเรียน ไม้ยมก เอาไว้ทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน ไม้ยมก ใช้เขียนไว้หลังคำหรือข้อความ ประโยค เพื่อให้อ่านซ้ำกันสองครั้ง และต้องเป็นคำหรือข้อความชนิดเดียวกัน ใช้ซ้ำคำ เช่น ต้องพูดดีๆ ถึงจะมีคนรัก เมื่อเล็กๆ เธอน่ารักมาก ใช้ซ้ำวลี เช่น วันหนึ่งวันหนึ่ง ฉันต้องเดินไปมาหลายเที่ยว เขาตะโกนขึ้นว่า ไฟไหม้ ไฟไหม้ ใช้ซ้ำประโยค เช่น ฉันเล่นชนะแล้ว ฉันเล่นชนะแล้ว แต่ละวัน แต่ละวัน เป็นต้น เมื่อนักเรียนได้รู้จักเครื่องหมายวรรคตอน และหลักการใช้เครื่องหมายวรรคตอนกันไปแล้ว ตอนนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัด แบบฝึกพัฒนาทักษะภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เล่มสีม่วงๆเตรียมขึ้นมาไว้เลยนะคะ ค่ะ นักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัด แบบฝึกพัฒนาทักษะภาษาไทยขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเปิดหน้า ห้าสิบเจ็ด นะคะ มาดูคำสั่งนะคะว่าเขาให้ทำอะไร เขียนชื่อเครื่องหมายวรรคตอนลงในตารางปริศนาให้ถูกต้อง นักเรียนมาดูนะคะว่ามีชื่อเครื่องหมายอะไรบ้าง มหัพภาค ไปยาน้อย บุพสัญญา อัศเจรี อัญประกาศ อันนี้คือชื่อของเครื่องหมายนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูในบอลลูน นักเรียนเห็นบอลลูนไหมคะ มีข้อหนึ่ง อันนี้เครื่องหมายอะไร ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า เราเรียนกันไปแล้วนะคะ อ่ะ ทีนี้นักเรียนมาดูข้อที่หนึ่ง นักเรียนก็มาดูในบอลลูนที่หนึ่ง รูปร่างหน้าตาแบบนี้ เครื่องหมายอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เครื่องหมายอัญประกาศ อัญประกาศอยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วนักเรียนจะทำข้อที่หนึ่ง นักเรียนก็มาดูในตารางปริศนาของเรา ข้อหนึ่งอยู่ตรงไหนคะ ข้อหนึ่งอยู่ตรงนี้ นักเรียนสังเกตนะคะ แนวตั้งแนวนอน ข้อที่หนึ่ง ลูกศรชี้ลงมาข้างล่าง เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องทำแนวตั้งนะคะ ข้อหนึ่ง เมื่อกี้คุณครูบอกไปแล้วว่าคือเครื่องหมายอัญประกาศ นักเรียนก็เอาคำเครื่องหมายอัญประกาศมาใส่ ออ่าง ไม้หันอากาศ อยู่ในช่องเดียวกันนะคะ ยอหญิง ปอปลา รอเรือ สระอะ กอไก่ สระอา สอสลา เสร็จแล้วหนึ่งข้อนะคะ เครื่องหมายที่หนึ่ง ต่อไปเครื่องหมายที่สอง ข้อสอง นักเรียนไปดูในบอลลูน อันนี้คือเครื่องหมายที่สอง เครื่องหมายอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เครื่องหมายอัศเจรี นักเรียนก็มาดูในตารางปริศนาของเรา ข้อสองอยู่ตรงไหนคะ ข้อสองอยู่ตรงนี้ นักเรียนดูลูกศรชี้มาแนวนอน เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเขียนแนวนอนนะคะ อัศเจรีอยู่ตรงไหน ห้ามเขียนผิดนะคะ เพราะเขามีชื่อให้ดูแล้ว อัศเจรีอยู่ตรงนี้ นักเรียนจำได้ไหมคะ ช่องแรกของเราเมื่อกี้ เราตอบอัญประกาศ เรามีช่องแรกเราใส่ออ่างกับไม้หันอากาศไว้แล้ว ที่เหลือเราก็ใส่สอสลา สระเอ จอจาน รอเรือ สระอี ยอยักษ์การัน นะคะ เสร็จไปแล้วนะคะสองข้อ ต่อไปข้อที่สามอยู่ตรงไหนคะ ข้อที่สามอยู่ตรงนี้ ลูกศรชี้ลงมา เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเขียนแนวตั้ง ต่อไปข้อที่สาม ให้นักเรียนทำเองนะคะ ข้อที่สามในบอลลูนนี้ เครื่องหมายอะไร ให้ไปดูนะคะ เครื่องหมายอะไร เสร็จแล้วให้นำมาใส่นะคะ ข้อที่สี่ก็เหมือนกัน ข้อที่สี่ เครื่องหมายอะไร ลูกศรชี้แนวนอน เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องเขียนเป็นแนวนอน ตามนี้นะคะ เขียนให้ถูกนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า เครื่องหมายนี้จำได้ไหมคะ เครื่องหมายอะไร ข้อห้าเราอยู่ตรงไหน ตารางเราอยู่ตรงไหน ตารางเราอยู่ตรงนี้ นักเรียนดูลูกศรตรงข้อห้า แนวตั้งหรือแนวนอนคะ แนวนอน เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ นำ ตัว พยัญชนะมาใส่แนวนอนนะคะ เสร็จแล้วห้าข้อนะคะ คุณครูเฉลยไปให้แล้วสองข้อ ที่เหลือสามข้อนักเรียนทำเองนะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าห้าสิบเจ็ดเสร็จแล้ว ให้นักเรียนเปิดหน้าห้าสิบแปดอีกหนึ่งหน้านะคะ มาดูคำชี้แจงกันค่ะ ว่าเขาให้เราทำอะไร เลือกเครื่องหมายวรรคตอนที่กำหนดให้เติมลงในข้อความแต่ละข้อความให้เหมาะสม นักเรียนจำไว้เลยนะคะ ในการทำงานไม่ว่าจะวิชาอะไรก็แล้วแต่ให้นักเรียนอ่านโจทย์ให้เข้าใจก่อนนะคะ ว่าเขาให้เราทำอะไร มาดูเครื่องหมายวรรคตอนที่เขากำหนดให้กันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง มหัพภาค บุพสัญญา อัญประกาศ ไปยาน้อย นคาลิขิต หรือที่นักเรียนชอบเรียกกันว่าวงเล็บนะคะ มีทั้งหมดห้าเครื่องหมายนะคะ ที่โจทย์กำหนดมาให้ เพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องเอาเครื่องหมายอื่นมาใส่นะคะ ให้ใส่เฉพาะห้าเครื่องหมายนี้ที่เขากำหนดให้เท่านั้น แบบฝึกหัดหน้านี้มีทั้งหมดสิบข้อนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งคุณครูจะเฉลยให้ดูก่อนเป็นตัวอย่างนะคะ ข้อที่หนึ่ง ปีนี้เป็นปีพอแล้วเขาก็เว้นไว้ให้เราตอบ ส แล้วก็เว้นไว้ให้เราตอบ สองพันห้าร้อยหกสิบ จริงๆเราต้องอ่านว่าปีนี้เป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นักเรียนจำได้ไหมคะ เครื่องหมายอะไรที่ใช้ในการย่อคำ ใช่แล้วค่ะ เครื่องหมายมหัพภาค เครื่องหมายนี้นะคะ ให้นักเรียนนำมาใส่ ให้นักเรียนนำมาเติม นะคะ เสร็จแล้วค่ะ หนึ่งข้อ ต่อไป ข้อที่สอง แม่ถามนิดว่า แล้วเขาก็ขีดไว้ให้เราตอบ วันนี้นิดอ่านหนังสือเรื่องอะไรจ้าลูก แล้วก็เว้นไว้ให้เราตอบ นิดตอบแม่ว่า เว้นไว้อีกแล้วนะคะ อ่านเรื่องสุดสาครผจญภัยค่ะแม่ แล้วเขาก็เว้นไว้ให้เราตอบอีกแล้ว นักเรียนสังเกตโจทย์ข้อนี้นะคะ เป็นบทสนทนาระหว่างแม่กับนิด แม่เป็นคนถาม นิดเป็นคนตอบ นักเรียนจำได้ไหมคะ ว่าเครื่องหรือเครื่องหมายไหนใช้ ในการแสดงบทสนทนา ใช้เพื่อให้เรารู้ว่าเป็นบทสนทนา เครื่องหมายไหนคะ ใช่แล้วค่ะ เครื่องหมายอัญประกาศนั่นเองนะคะ เวลาใส่นะคะ ตัวนี้ ใส่ตรงนี้ ตัวนี้ใส่ ตรงนี้ นะคะ ใส่ให้ถูกต้องทั้งนิดแล้วก็แม่เลยนะคะ อันนี้ใส่ตรงนี้ ตัวนี้ใส่ ตรงท้าย นะคะ เสร็จแล้วอีกหนึ่งข้อนะคะสองข้อแล้วนะคะ คุณครูเฉลยไปให้สองข้อแล้วนะคะ ต่อไป อ่ะ คุณครูเฉลยให้อีกหนึ่งข้อ ข้อสาม ป้าซื้อมะม่วงสามกิโลกรัม ซื้อมะละกอสอง แต่คุณครูไม่อยากเขียนคำว่ากิโลกรัม เราจะใช้เครื่องหมายไหนแทนคำซ้ำตัวนี้คะ อ่า ถูกต้องค่ะ บุพสัญญา ตัวนี้นะคะ นำมาใส่ ตรงนี้ นะคะ เสร็จแล้ว ซึ่งเวลาอ่านเราก็อ่านว่า ป้าซื้อมะม่วงสามกิโลกรัม ซื้อมะละกอสองกิโลกรัม นะคะ ใช้เครื่องหมายบุพสัญญา นะคะ อ่ะ คุณครูเฉลยไปแล้วสามข้อที่เหลือ ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก ข้อเจ็ด ข้อแปด ข้อเก้า ข้อสิบ นักเรียนทำเอง นะคะ วันนี้คุณครูให้งานทั้งหมดสองงานนะคะ มีหน้า ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด นะคะ มีทั้งหมดสองหน้านะคะ ให้นักเรียนทำให้เสร็จ ทำให้เรียบร้อยนะคะ ทำเสร็จแล้วให้เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ถูกต้องนะคะ เขียนให้ชัดเจนนะคะ เวลาส่งงานครู เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ถูกต้องและชัดเจนทุกครั้งนะคะ เมื่อเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูป แบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบเจ็ด หน้า ห้าสิบแปด ที่นักเรียนทำเสร็จแล้ว ถ่ายให้ชัดเจนนะคะ ถ่ายให้ชัดๆนะคะ แล้วส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของครูนะคะ ถ้าเกิดใคร สะดวกถ่ายภาพขณะดูคลิปวิดีโอ และขณะทำงาน ถ้าสะดวกนะคะ ก็ถ่ายภาพมาให้คุณครูด้วยนะคะ คุณครูจะได้นำไปรายงาน ผลต่อไป นะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจดูคลิปวิดีโอ และตั้งใจทำแบบฝึกหัดกันนะคะ สวัสดีค่ะ